นี่ครับ เห็นมันอยู่ข้างหลังป่ะครับ มันแปลงนี้ผมปลูกได้เดือน อุ้ย เดือนกับ อืม ประมาณเดือน เดือนครึ่งครับ ประมาณนี้แหละบ่น่าจะเกินนี้บ่ถึงสอง ผมยืนอยู่อั่น อยู่ในร่อง อยู่ในร่องไอ้ ร่องข้างล่างครับ แล้วเบิ่งมัน มันเดือนกว่าครับ ทางใบสองรอบ เริ่มคุ้มหญ้าได้แล้วครับ ปล่อย ผมว่าปล่อยได้แล้ว แล้ว บ่ได้ว่าไอ้ บ่ได้ว่าไอ้ ถ่ายเอาแต่หม่องงามเด้อครับ ผมสิให้เบิ่ง ผมสิให้เบิ่ง พู้นครับ ไปฮอดไอ้ทิวไผ่ ข้างหลังครับ นี่ครับ หม่องใดที่ดินมันบ่แห้งนะ นี่ครับ เพียงหัว ใบดำปึ๊ด ครับ ใบดำมัน ยอดอวบ ทางใบ ทางใบสองรอบครับ ห้องพื้นผมบ่ได้ใส่เด้อครับเด้อ ไม่ได้ใส่เลย มันได้ผล ไปข้างล่างก็ได้ครับ เอาสิว่าผมถ่ายแต่หม่องงามให้เบิ่ง นี่ครับ ถ้าเกิดผมขึ้นมายืนอยู่บนร่องมันนะครับ <coughs> เห็นปะครับ ใบมันอยู่ข้างหลัง เพียงไร โอ้ มัน มันเดือนกว่า ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วครับ สุดยอด ผมเริ่มใส่ปุ๋ยหมัก ผม หมักเอง ฉีดทางใบ มาสองปี แปลง แปลงใดที่บ่ไอ้ ที่ว่าดินมันแบบ บ่ดีเนี่ย เนี่ยครับพิสูจน์ให้เห็น ไม่มีปุ๋ยแม้แต่หนึ่งเม็ด คุ้มค่า แล้วผมสิ เอ๊ะผมสิโกยให้เบิ่งหัวได้บ่นอ บ่ต้องโกยเนาะครับเนาะ เบิ่ง บ่ต้องโกย นี่ครับ มันถ้ามันจะลงหัวครับนี่ครับ ดิน ดินมันจะแตกระแหงจังซี่ครับนี่ เนี่ยครับ มันจะแตก แตกเหิบเราไป ว่าภาษาบ้านเฮาก็ดินแตกเหิบแล้ว นี่ครับ เห็นบ่ ดินมันจะแตกเหิบออกมาจังซี่ครับนี่ เนี่ยครับ ออกมาจากเงามัน ดินมันจะแตกออกมา นั่นคือว่ามันมันเป็นหัวแล้วครับ ถ้าดินแตกแบบนี้ ตามที่เคยเห็นมันมาหัวน่าจะใหญ่กว่าโป้มือแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นมันพึ่ง พึ่งเดือนกว่าๆทำโป้มือนี่ก็โอ้ยโอเคแล้วครับ หัวมัน บ่ห่วงสูตรเด้อครับ เดี๋ยวสิบอก โอเค ไปแล้วครับ